ข่าวไทย พี บี เอส ความจริงโดยตัวจริง
ที่การยกร่างรัฐธรรมนูญในส่วนของคสช.และครม.แม้ว่าจะได้รายชื่อครบแล้วนะครับแต่ก็ต้องมีการประชุมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งวันที่สี่พฤศจิกายนแต่สัดส่วนของสภานิติบัญญัติแห่งชาติจะประชุมกันวันพรุ่งนี้จะต้องตัดให้เหลือห้าคนจากที่มีผู้แสดงเจตจำนงสิบเอ็ดคนและที่เลือกครบแล้วยี่สิบคนก็คือสภาปฏิรูปแห่งชาติครับ สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ลงมติลับเลือกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญตามสัดส่วนรวมยี่สิบคนแล้วหลังจากเปิดให้สมาชิกลงชื่อแสดงเจตจำนงเข้าสู่กระบวนการเลือกรวมสามสิบสี่คนแต่คุณสมบัติผ่านสามสิบสองคน ซึ่งทั้งสองคนขาดคุณสมบัติด้วยเหตุที่เป็นอดีตนักการเมืองและอีกหนึ่งคนคือนายเจิมศักดิ์ปิ่นทองขอถอนตัวนะครับ และก่อนเปิดให้สมาชิกสปช.ลงมติลับผู้สมัครทั้งสามสิบเอ็ดคนต่างอภิปรายแสดงวิสัยทัศน์ทั้งที่ชี้แจงคุณสมบัติส่วนตัวและประสบการณ์การทำงานรวมถึงเจตจำนงในการร่วมยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวร เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการเลือกกรรมาธิการสปช.นัดประชุมอีกครั้งวันจันทร์ที่สามพฤศจิกายนเพื่อลงมติเห็นชอบร่างข้อบังคับการประชุมสปช.ก่อนที่จะนัดหมายประชุมเพื่อรับรองชื่อกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งคณะรวมสามสิบหกคนในวันอังคารที่สี่พฤศจิกายนนี้ ในขณะเดียวกันนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.ยืนยันว่าการประชุมในวันพรุ่งนี้สนช.ได้ลงมติเลือกสมาชิกเข้ารับหน้าที่กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้ห้าคนตามสัดส่วนที่รัฐธรรมนูญชั่วคราวกำหนดพร้อมระบุว่าขณะนี้มีผู้แสดงเจตจำนงแล้วรวมสิบเอ็ดคน นอกจากนั้นประธานสนช.ยังเปิดเผยว่าเตรียมประชุมพิจารณาวาระการถอดถอนนักการเมืองรวมสามคำร้องในวันที่สิบสองพฤศจิกายนนี้ท่ามกลางรายงานข่าวว่าสนช.พบข้อมูลว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไม่เคยเข้าประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวหรือกนข.จึงอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะลงมติถอดถอนและมีผลให้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองได้ครับ ลองดูรายชื่อสมาชิกสปช.ที่จะเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับประกอบด้วยนายมานิตสุขสมจิตนายประชาเตรัตน์นางถวิลวดีบุรีกุลนางสาวสมสุขบุญยบัญชานายเชิดชัยวงศ์เสรีพลโทนครสุขประเสริฐพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชนายชุมพลสุขมั่นนายวุฒิสารตันชัยนายคำนวณสิทธิสมานนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์นางทิชาณนครนางนรีวรรณจิตกานนท์นายจรัสสุวรรณมารา นายไพบูลย์นิติตะวันนายสุภัทรานาคผิว นายบรรทูลเศรษฐศิโรจน์นายชูชัยสุภวงศ์พลโทนาวินดำริการและนายมีชัยวีระไวยทยะครับ